ในตลาดการเงินฝูงชนจะเป็นผู้จ่ายราคา คนที่มีความเข้าใจในโวลุ่มจะไม่เป็นเช่นนั้น มีคำโกหกที่ถูกสอนมาอย่างแสนดี ในห้องบรรยาย โดยศาสตราจารย์ผู้ทรงเกียรติ และราคาที่ต้องจ่ายมักจะมาหลังจากเรียนจบสิบปี ไม่มีมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งไหนบอกคุณเรื่องนี้ ใบปริญญาบนฝาผนังไม่ได้นำคุณไปสู่อนาคต ดอกจัน ดอกจันตอนที่หนึ่งดอกจัน ดอกจัน ห้องบรรยายอันโออา แสงไฟสีทอง ใบปริญญาที่ถูกใส่กรอบอย่างดี แล้วสีสันก็จางหายไป ใบปริญญาหลุดลอก กลายเป็นศูนย์และหนึ่งล่องลอยในอากาศ มีความจริงที่แสนเย็นชา ใบปริญญาที่คุณแขวนไว้ คือตั๋วเที่ยวเดียวที่นำทางกลับไปสู่อดีต ตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ ชนชั้นกลางถูกสร้างขึ้นบนคำสัญญาเดียว เรียนให้เก่ง เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มั่นคงตลอดชีวิต หมอ ทนายความ วิศวกร คุณเชื่อว่าความรู้คืออาวุธ แต่คุณลืมรายละเอียดที่โหดร้ายไปอย่างหนึ่ง มนุษย์เรียนรู้ทั้งชีวิต เครื่องจักรต้องการเพียงการอัปเดตครั้งเดียว ในขณะที่คุณหลับ เอ ไอ ได้อ่านจบแล้ว ประวัติการรักษาพยาบาลนับล้านฉบับ คำพิพากษานับพันล้านคดี แบบแปลนวิศวกรรมนับพันใบ สิ่งที่เคยเรียกว่าความมั่นคง บัดนี้กลายเป็นกับดักที่แสนสบายที่สุดแห่งยุคสมัย เมื่อทุกกระบวนการทางตรรกะทุกการตัดสินใจทางการบริหาร ถูกมอบหมายให้ระบบปฏิบัติการราคาไม่กี่ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วคุณค่าของคุณอยู่ที่ไหน การพึ่งพาตนเองไม่ได้เริ่มจากการเรียนเพิ่ม มันเริ่มจากการมองตรงไปที่ความจริง คุณไม่ได้สำคัญอย่างที่คุณคิด ตลาดการเงินยิ่งโหดร้ายขึ้นเพราะ เอ ไอ คุณเป็นเพียงชิ้นส่วนหนึ่ง ในเครื่องจักร ที่คุณไม่เคยถูกสอนว่ามันทำงานอย่างไร หากคุณเห็นวิดีโอนี้นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสัญญาณเตือนล่วงหน้า เราไม่ได้สอนให้คุณปรับตัว เราชี้ให้เห็นช่องโหว่ของอัลกอริทึม ก่อนที่มันจะมีโอกาสเรียกชื่อคุณ สิ่งที่กำลังจะฆ่าคุณ คือสิ่งที่คุณเคยภาคภูมิใจมากที่สุด ดอกจัน ดอกจัน ตอนที่สอง ดอกจัน ดอกจัน ชายวัยกลางคน มีความมั่นใจ วางทุกอย่างลงบนกระดานหมากรุก ตรงข้ามเขา ไม่ใช่มนุษย์ มันคือเงามืดที่ไร้ใบหน้า พร้อมแขนหลายพันข้าง ประสบการณ์ที่เคยช่วยให้คุณอยู่รอด กำลังกลายเป็นคำพิพากษาสำหรับการเทหมดหน้าตักครั้งสุดท้ายอย่างเงียบๆ ในการเงิน คุณไม่ได้ตายเพราะขาดความรู้ คุณตายเพราะความเชื่อที่ผิดแต่คุณมั่นใจมาก วงจร รูปแบบแท่งเทียน ครั้งนี้เหมือนปีนั้นเลย วินาทีที่คุณพยักหน้าให้กับอดีต คือวินาทีที่คุณก้าวเข้าสู่โรงฆ่าสัตว์ ด้วยรอยยิ้มของผู้มีความรู้ อัลกอริทึมไม่ได้เรียนรู้ราคา มันเรียนรู้รอยหยักในสมองคุณ มันรู้ว่าคุณกลัวตรงไหน โลภตรงไหน และจะเทหมดหน้าตักเมื่อไหร่ ประสบการณ์ของมนุษย์คือเส้นตรง อัลกอริทึมแห่งอนาคต คือเครือข่ายหลายมิติ ที่วิวัฒนาการทุกมิลลิวินาที คุณถือดาบสนิมขอนอัดที่ชื่อว่า ประสบการณ์ เผชิญหน้ากับระบบเลเซอร์นำวิถี ทุกครั้งที่คุณพูดว่า เหมือนยอดเก่าเลย คืออีกครั้งที่คุณลงชื่อ ด้วยทรัพย์สินของตัวเอง เราไม่ได้วิ่งตามเทรนด์ เรากระชากหน้ากากสิ่งที่เคยช่วยชีวิตคุณ ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัว แต่เพื่อให้คุณหยุดและสังเกตลมหายใจของอัลกอริทึม ในโลกใบใหม่ ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ชื่อเรียกอีกต่อไป มันคือพารามิเตอร์ตัวหนึ่ง ดอกจัน ดอกจัน ตอนที่สาม ดอกจัน ดอกจัน ออฟฟิศสมัยใหม่ กระจกเหล็กแสงไฟสีขาว แล้วพื้นที่ก็ขยายออก โต๊ะทำงานยาวกลายเป็นสายพานการผลิต คนใส่สูทถูกถอดชิ้นส่วน แขนถูกแทนที่ด้วยไมโครชิป ดวงตาถูกติดตั้งเซ็นเซอร์ หัวใจไม่จำเป็นอีกต่อไป คุณเรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญอย่างภาคภูมิใจหรือ หมอที่มีมือทองคำ ทนายความที่มีวาทศิลป์เฉียบคม วิศวกรที่มีวิสัยทัศน์เชิงระบบ จงเตรียมพร้อมสำหรับความจริงที่เย็นเฉียบ ในสายตาของระบบปฏิบัติการโลกใหม่ คุณเป็นเพียงชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้รับการปรับให้เหมาะสม เทคโนโลยีไม่ได้น่ากลัวเพราะมันทรงพลัง มันน่ากลัวเพราะมันพรากความหมายของการมีอยู่ของคุณไป เมื่อซอฟต์แวร์ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ ให้คำแนะนำทางการเงินที่แม่นยำกว่า ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ สามสิบ ปี เมื่ออัลกอริทึม วินิจฉัยโรคด้วยความแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อนั้นชื่อเรียกผู้เชี่ยวชาญ ก็เป็นเพียงสีเคลือบประดับราคาถูก ความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ที่การตกงาน ความเจ็บปวดอยู่ที่วินาทีที่คุณตระหนักได้ว่า ทั้งชีวิตของคุณ ใช้ไปกับการสร้างปราสาทบนกองทราย ชั่วโมงล่วงเวลาที่ไร้แสงตะวัน คืนที่เฝ้าวิเคราะห์ตลาด การอัปเดตเพียงครั้งเดียว ทุกอย่างก็ถูกกวาดเรียบ เอ ไอ ไม่ได้ฉลาดกว่าเพราะมันมีอารมณ์ มันฉลาดเพราะมันไร้อารมณ์อย่างสิ้นเชิง ความโลภ ความกลัว อีโก้ สำหรับมนุษย์นั่นคือ ตัวฉัน สำหรับอัลกอริทึมนั่นคือสัญญาณรบกวน ความลับทางวิชาชีพ ที่คุณเคยสาบานว่าจะรักษาด้วยชีวิต ได้ถูกเข้ารหัส และแชร์ไปบนคลาวด์ระดับโลก คุณกำลังวิ่งแข่ง กับคู่ต่อสู้ ที่ไม่เสียเหงื่อแม้แต่หยดเดียว มีเพียงทางเดียวที่จะอยู่รอด เลิกฝันกลางวันกับการเป็นผู้เชี่ยวชาญ กลับไปสู่จุดกำเนิดของความเป็นมนุษย์ ในที่ที่อัลกอริทึมเข้าไม่ถึง หากคุณรู้สึกเจ็บปวด นั่นหมายความว่าคุณยังไม่ถูกทำให้เป็นเครื่องจักรโดยสมบูรณ์ ความมั่นคงไม่ได้ฆ่าคุณทันที แต่มันกล่อมให้คุณหลับไป ดอกจัน ดอกจัน ตอนที่สี่ ดอกจัน ดอกจัน ห้องที่หรูหรา ไวน์แดงเก้าอี้หนังดนตรีเบาๆ คุณยิ้ม เพราะทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี คุณมองไม่เห็น ตาข่ายเลเซอร์ ที่กำลังบีบอัดกำแพงทั้งสี่ด้านเข้าหาตัวคุณ ความมั่นคง คือยาชาที่ออกฤทธิ์แรงที่สุด ที่ระบบฉีดเข้าสู่ร่างกายคุณในทุกๆวัน มันทำให้คุณนิ่งเฉย ในขณะที่บ้านของคุณกำลังถูกไฟไหม้ ตลอดหนึ่งศตวรรษ ชนชั้นกลางมีชีวิตอยู่ด้วยคำสัญญาที่ว่า เรียนให้เก่งทำงานให้ดีแล้วโลกจะดูแลส่วนที่เหลือเอง แต่คุณลืมไปอย่างหนึ่ง โลกใบนั้น ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยมนุษย์อีกต่อไป มันทำงานด้วยอัลกอริทึม ไม่มีจังหวะหัวใจ ไม่มีความทรงจำ ไม่มีหนี้บุญคุณ สิ่งที่เคยช่วยให้คุณซื้อบ้านซื้อรถ บัดนี้กลายเป็นกับดักที่แสนสบายที่สุด คุณนึกว่าตัวเองยืนอยู่บนยอดเขา ความจริงคุณกำลังยืนอยู่ บนก้อนน้ำแข็งข้อมูล ที่กำลังละลาย ช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร คือความเชื่อที่ว่า พรุ่งนี้จะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน เอ ไอ ไม่ต้องการเวลา ยี่สิบ ปีในการสะสมประสบการณ์ มันต้องการเพียงการอัปเดตครั้งเดียว เพื่อกวาดล้างข้อได้เปรียบทั้งหมดของคุณให้หายไป ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แท้จริงแล้วคือกระบวนการทางตรรกะ ที่เครื่องจักรทำได้เร็วกว่าถูกกว่าและแม่นยำกว่า วินาทีที่คุณรู้สึกปลอดภัยที่สุด คือวินาทีที่คุณถูกถอดชิ้นส่วนได้ง่ายที่สุด เราไม่ได้พูดเพื่อให้คุณสิ้นหวัง เราพูดเพื่อให้คุณเข้าใจว่า ความมั่นคงคือภาพลวงตาที่อันตราย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกๆมิลลิวินาที การยืนนิ่งอยู่กับที่ คือการถอยหลังที่เร็วที่สุด ทุกสิ่งที่เคยภาคภูมิใจ ต้องตายลงก่อนที่คุณจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ดอกจัน ดอกจัน ตอนที่ห้า ดอกจัน ดอกจัน แผงควบคุม ตัวเลขศูนย์ที่ส่องแสงออกมา ไม่ใช่สีแดง ไม่ใช่สีเขียว มันคือศูนย์ ยินดีต้อนรับสู่จุดศูนย์ทางชีวภาพ Biological Point Zero ที่ซึ่งทุกตำแหน่งงานถูกลบ ทุกความสำเร็จถูกรีเซ็ต ทุกอดีตไม่มีค่าในการรับประกันอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เกมระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ นี่คือการเผชิญหน้า ระหว่างมนุษย์ กับพระเจ้าองค์ใหม่ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง เอ ไอ ไม่มีความเมตตา ตลาดเศษ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด ไม่เคยหลับไหล อัลกอริทึมไม่เคยให้อภัย มันจะกวาดล้าง ใครก็ตามที่ก้าวเข้าสู่สนามรบ ด้วยชุดความคิดของศตวรรษก่อน การพึ่งพาตนเอง ไม่ได้เริ่มจากทักษะที่ลอกเลียนมา มันเริ่มจากการละทิ้งอีโก้ของคำว่าผู้เชี่ยวชาญ ในยุคสมัยนี้ ผู้รอดชีวิตไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่รู้จักกลั้นหายใจ เมื่อกระแสเงินเปลี่ยนทิศทาง คุณได้อ่านข้อความเหล่านี้ ท่ามกลางขยะข้อมูลนับพันล้านชิ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือคำเตือน และเป็นคำเชิญ ไม่ใช่เพื่อให้รวยเร็ว แต่เพื่อไม่ให้ตายอย่างโง่เขลา เพราะช่องโหว่ของตัวคุณเอง การเดินทางเพื่อถอดถอน ตัวตนมนุษย์แบบเก่า เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้คือเวลา สร้างมันขึ้นมาใหม่ เราไม่สัญญาถึงความมั่งคั่ง เราทำเพียงสิ่งเดียว พูดในสิ่งที่ระบบต้องการให้คุณมองไม่เห็น ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด แสดงว่าวิดีโอนี้ได้สัมผัสถูกจุดแล้ว ถ้าคุณรู้สึกเงียบสงัด แสดงว่าคุณเริ่มจะเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่ซีรีส์เพื่อความบันเทิง นี่คือแผนที่ทางหนีไฟ ในโลก ที่กำลังถูกตั้งโปรแกรมใหม่ในทุกๆวินาที ยังมีเรื่องย้อนแย้งอีกมากมาย ยังมีหมัดตรงที่รุนแรงกว่านี้อีกมาก แต่มันมีไว้สำหรับ คนที่ตื่นพอ ที่จะไม่ต้องการคำปลอบโยน ไม่ใช่ เอ ไอ ที่จะขโมยงานของคุณ แต่มันจะขโมยภาพลวงตาที่ว่าคุณเคยปลอดภัย ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้จนจบ คุณไม่ใช่แค่ผู้ชมอีกต่อไป คุณเริ่มตื่นแล้ว และเมื่อคนหนึ่งคนตื่น ระบบจะไม่ปรบมือให้ แต่มันจะจับตาดูคุณ สิบห้า ประโยคที่น่าจดจำ สิบ ประโยคในมุมมองทั่วไป เมื่อฝูงชนแย่งชิงตั๋วใบสุดท้ายเพื่อขึ้นรถไฟ นั่นคือสัญญาณว่ารถไฟกำลังจะมุ่งหน้าสู่สุสาน หนึ่ง ราคาสูงไม่ใช่เพราะมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่เพราะความกลัวที่จะตกขบวนได้ชนะเหตุผลไปแล้ว สอง กระแสเงินคือออกซิเจน เมื่อทุกคนเริ่มหายใจหอบออกซิเจนก็จะหมดไปในไม่ช้า สาม จุดสูงสุดที่สร้างด้วย FOMO คือกองทรายที่รอเพียงฝนตกลงมา สี่ อย่ามองแค่กราฟสีเขียวให้มองความแห้งแล้งของกระแสเงินใหม่ที่ไหลเข้า ห้า เมื่อคนกวาดถนนเริ่มคุยเรื่องหุ้น นั่นคือเวลาที่ฉลามเตรียมจะเก็บโต๊ะ หก ราคาที่พุ่งขึ้นโดยไม่มีแรงซื้อใหม่ เหมือนเครื่องบินที่น้ำมันหมดและกำลังร่อนไปด้วยแรงเฉื่อย เจ็ด จุดสูงสุดที่แท้จริงคือที่ที่ข่าวดีออกมาหมดแล้ว และไม่มีใครเหลือให้ซื้ออีกต่อไป แปด การเติบโตที่บ้าคลั่งคือคำสารภาพของการพังทลายที่โหดเหี้ยมที่กำลังจะมาถึง เก้า ในโลกการเงินสูงเกินไป เป็นแนวคิดนามธรรมจนกว่ากระเป๋าเงินของคุณจะว่างเปล่า ห้า ประโยคในมุมมองสวนทาง ราคาสูงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นหากกระแสเงินที่บ้าคลั่งของ เอ ไอ ตัดสินใจที่จะดันมันไปสู่จุดที่ไร้ขีดจำกัด หนึ่ง อย่าพยายามคาดเดาจุดสูงสุดของแนวโน้มที่มีแรงส่ง โมเมนตัม มหาศาล สอง หลายคนต้องตายเพราะพยายาม short ในตลาดที่ถูกมองว่าสูงเกินไป สาม ในยุคแห่งการพิมพ์เงินราคาสูงในวันนี้คือจุดต่ำสุดของวันพรุ่งนี้ สี่ จุดสูงสุดจะถูกกำหนดเมื่อกระแสเงินไหลออกเท่านั้น ไม่ใช่เมื่อราคาไปถึงตัวเลขใดตัวเลขหนึ่ง